สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ข้อยก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตจิ้งหรีด ข้อยเลี้ยงจิ้งหรีดไว้คือ ปัจจุบันข้อยเฮ็ดงานโรงงาน แต่ข้อยก็เลี้ยงจิ้งหรีดไว้อยู่ในพื้นที่ของโรงงานนี่แหละ เฮ็ดกล่องไว้ เฮ็ดกล่องเลี้ยงมันไว้ก็ลองลองเบิ่ง เลี้ยงเพื่อที่เจ้าของจะได้คั่วกินนำ อันนี้คืออายุสิบแปดมื้อ จิ้งหรีด กินเก่งเก่งพี่น้อง ให้ห้ำแหน่ ส่วนมากก็ให้แต่ห้ำมันล่ะ แล้วก็เก็บหญ้า อันนี้ให้ใบ ใบบักอึ ใบบักฟักทองนี่เก็บมาให้กิน แต่กินห้ำเขาก็จะกินแบบนี้แหละ กินดีคัก ถาด ถาดอาหาร อันนี้ก็สิถาดน้ำ เอาผ้าชุบน้ำ เทน้ำใส่ให้กิน ยามเขาหิวเขาก็สิมาดูดกิน อันนี้แตกวันที่ยี่สิบหก อันนี้กล่องหนึ่งนี่ อันนี้คือกล่องที่สอง นี่กล่องที่สอง กล่องที่สองกะกล่องใหญ่กว่ากล่องแรก หลายคัก รุ่นนี้ถ้าเป็นปีกไข่แล้วนี่ สิเก็บได้อยู่ดอกประมาณ คิดว่าบ่ต่ำกว่า หกเจ็ดโลไป หกเจ็ดโลได้อยู่ดอก หลายคัก เลี้ยงลองเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ย หาเกษียณอายุได้ไปอยู่บ้าน ไปเลี้ยงเบิ่ง หรือบ่เกษียณกะเบื่อชีวิตในโรงงานแล้วก็สิลาออก เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลี้ยงจิ้งหรีดเสริมไปพร้อม บ่ก็บ่ได้หวังว่าสิขายได้เป็นกอบเป็นกำดอก ก็เลี้ยง มันก็เลี้ยงบ่ยากเนาะ มันก็บ่ได้จูงเลี้ยงคืองัวคือควาย เอาง่ายๆ นี่ล่ะ เลี้ยงไว้ถ้ากินเจ้าของล่ะไป อยู่นี่ก็เลี้ยงไว้ถ้ากินเจ้าของคือกันล่ะ ก็เพียงแต่ว่ามันได้หลายเราก็ขายให้หมู่ให้พวกในโรงงานไป เพราะว่าหมู่พวกเห็นเขาก็ก็อยาก ก็ขายให้เขา พอได้ค่าห้ำคืน สองกล่อง กล่องหนึ่งกับกล่องที่สองนี่แตกพร้อมกัน แตกวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกสิงหา มื้อนี้กับวันที่สิบสองกันยาก็นับนับแล้วก็สิบแปดมื้อ สิบแปดวัน ความรู้กะ วิธีเลี้ยงกะหาเอาอยู่ในช่อง YouTube เบิ่งช่องนั้นเบิ่งช่องนี้ เจ้าของก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่ง สูตรไผสูตรมัน บ่มีสูตรตายตัว อันนี้ก็ ตอนนี้มันก็บ่เจอปัญหาอิหยังดอก กัดกันตายก็บ่ค่อยมีดอก พู้นล่ะช่วงที่ว่ามันเป็นปีกพู้นล่ะ จั่งค่อยสิเจอแหน่ เพราะว่าเลี้ยงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้ว รุ่นที่สี่ มีอยู่สามกล่อง สองกล่องนี่แตกพร้อมกัน กล่องที่หนึ่งกล่องที่สองก็แตกพร้อมกัน แต่ว่ากล่องที่สามนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล่องที่สาม นี่กล่อง กล่องที่หนึ่ง นี่มาเบิ่งกล่องที่สามบัดนี้ กล่องที่สามนี่สิใหญ่แล้ว เพราะว่ามันแตกก่อนหมู่ กล่องที่สามนี่แตกวันที่สิบหกสิงหา เริ่ม เริ่มจะออกปีกแล้ว บางโตก็เป็นปีกแล้ว นี่เป็น เริ่ม เริ่มเป็นปีกแล้ว เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารคือจั่งเขาเจ้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่อยากลงทุนหลาย ข้อยเลี้ยงไว้กินซื่อซื่อ ข้อยก็ซื้อหำมาแต่บ้านล่ะยามข้อยไปบ้านนอกหั้นน่ะ ซื้อหำมาเทื่อละร้อยก็เลี้ยงได้เทื่อละรุ่น สองรุ่น เลี้ยงได้สองชุดอยู่หำร้อยหนึ่ง เลี้ยงพอได้คั่วกินเจ้าของ ตาสะออนคัก นะ อันนี้สิเป็นซุ้มใหญ่แล้ว ซุ้มนี้สิได้กินก่อนหมู่อยู่ดอกเนี่ย กล่องที่สามนี่ กล่องที่สามแตกวันที่สิบหกสิงหา นี่กล่องนี้ได้กินก่อนหมู่ เป็นปีกแล้ว เป็นปีกมาก็กัดกัน ยามมันลอกคราบอะมันสิกัดกัน ตัวใดเอาชีวิตรอดก็รอด ตัวใดเอาชีวิตบ่รอดก็ถืกเขากัดกิน เวลาลอกคราบ ตัวนี้เป็นปีก ตัวแม่กำลังเป็นปีก ใหญ่เด้นี่ พันธุ์ทองดำทองแดงผสมกัน อัปเดตคร่าวๆพอประมาณ ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆเลี้ยงจิ้งหรีดใหญ่ไวๆบ่ตกไซส์ใหญ่พร้อมกันอันนี้คือ คือพร้อมกันไซส์เดียวกันเด้พี่น้องแต่ว่ามันตกไซส์ คือว่าล่ะเราบ่ได้ใส่หัวอาหารเนาะ เราเลี้ยงแต่รำ มันก็เลย ก็บ่เป็นหยังดอกเราเลี้ยงกินเราเราบ่ได้เลี้ยงขายส่ง ตลาดตะลีคือเขาเจ้า พอได้กิน ทั้งเบิดมีอยู่สามกล่อง เลี้ยงรำอย่างเดียว บ่เปลืองเงินพร้อม ได้จิ้งหรีดกินพร้อม ถ้ามันออกปีกเบิดในกล่องนี่ก็สิได้อยู่ดอกประมาณ สองโลอยู่ดอกมั้งกล่องนี่เพราะว่าใส่บ่ค่อยแน่นปานใดกล่องนี่ อัปเดตคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อผู้ใดที่ว่าเพิ่น เลี้ยงอยู่แล้วเพิ่นมีประสบการณ์ด้านนี้ก็แนะนำแหน่เด้อพี่น้องห่าไปอยู่บ้าน ห่าห่าไปไปไปอยู่บ้านแล้วก็ยึดอาชีพใดอาชีพหนึ่งเป็นหลักจั่งซี้นะ เลี้ยงวัวแหน่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหน่เลี้ยงจิ้งหรีดแหน่ ประมาณนี้แหละ ความสุขเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆอยู่ที่เราเลือกและเราทำเอง สร้างสรรค์มันขึ้นมาเอง กับมือของเรานี่ล่ะ นี่ล่ะก็อัปเดตส่ำนี้ล่ะพี่น้องพอประมาณคร่าวๆ ข้อยก็สิไปทำงานต่อแล้วข้อยพักหนึ่งชั่วโมงเบิดเวลาพักข้อยแล้ว ก็จั่งใดจั่งหนึ่งก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อช่องกาญจนา กาญจนา Channel กดติดตามเด้อบ๊ายบาย สวัสดีจ้า